ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตายวันนี้พ่อลูกล่งเหงครับผม
ตีตาย เล่งหงครับ
จะพาท่านผู้ชมมาอร่อยอร่อยกับร้านที่เราแนะนำเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ
ใช่ฮะ
วันนี้แนะนำร้านนี้ครับ KENJI'S LAB นะครับผมตั้งอยู่ที่ซอยธารลม
ครับ
2 นะครับถนนทองหล่อเปิดบริการวันอังคารถึงวันศุกร์นะครับ 17 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาวันเสาร์ที่เปิด 2 รอบครับ 11 โมงครึ่งถึงบ่าย 3 โมงรอบเย็นนะครับ 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มครึ่งนั่นเองครับ
เคนจิเนี่ยมาจากชื่อเจ้าของร้านครับแล้วแลบเนี่ยก็มาจากคำว่าเป็นเหมือนห้องทดลองของคุณเคนจินั่นเองก็คือจะรวบรวมสูตรความลับของอร่อยของเชฟเคนจินั่นเองทั้งอาหารญี่ปุ่นรสชาติ homemade ครับหรือว่าจะเป็นอาหารฝรั่งรสชาติกลมกล่อมเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันครับ
มาที่นี่ครับก็ต้องเจอเมนูนี้เลยเมนูแรก smoke ซันมะนั่นเองครับผ
นี่เลยฮะทางร้านเนี่ยนำปลาซันมะครับไปดองนะฮะถึง1คืนด้วยกันครับหลังจากนั้นนะฮะนำมาลมควันครับด้วยอุณหภูมิที่ต่ำกว่า50องศานะฮะอีก3ชั่วโมงครับและต้องบอกเลยนะฮะว่าปลาซันมะเนี่ยเป็นปลาที่ทานยากมากครับเพราะว่ามีก้างเยอะนั่นเองนะและทางร้านเนี่ยเขาเอาก้างออกให้ทั้งหมดเลยทำให้เวลาทานเนี่ยมันพอดีคำแล้วก็ทานง่ายนั่นเองครับ
ม
เนื้อปลาเขาก็ใช้พวกซาบะ
คล้ายๆซาบะอร่อยมากเลย
ใช่ แล้วก็รสชาติเนี่ยก็แตกต่างจากการที่เชฟเนี่ยเขาดองไงอย่างเนี้ยอันเนี้ยเขามีการดอง
หอมอร่อยมากเลยท่านผู้ชม
น่าสนใจมากเมนูต่อไปครับกับเมนูไทยเมชินั่นเองครับ
เขานำเอาข้าวสารเนี่ยหุงในหม้อดินเลยนะ
ฮะ
กับซุปปลาครับนิกโดยนำเอาหัวปลาเนี่ยไปย่างก่อนนะเพื่อให้ได้ความหอมและหุงแบบหม้อต่อหม้อนะ
ครับ
หอมมากเนื้อปลาเนี่ยที่เขามาอยู่เนี่ยเขาแกะมาให้เราเลยนะจานนี้โดนป่ะชอบ
นี่กุหลาบมันเพิ่มรสชาติให้แล้วก็ตัวหอยเนี่ยทำให้กลิ่นจานนี้มันครบถ้วนมากขึ้นเมนูต่อไปครับกับเมนูที่ชื่อว่ากิวทันนั่นเองครับทางร้านเนี่ยเขาเลือกใช้เป็นส่วนที่ดีที่สุดของลิ้นวัวนะฮะเขาบอกว่ามีแค่ 20% เท่านั้นครับ
เด้งๆเลยนะเด้งๆเลยนะ
ลิ้นวัวเนี่ย 20% เนี่ยมันคือความอร่อยที่มันจะมีความกรอบ
ไม่เคยรู้มาก่อน
ไม่เคยรู้เลยวันนี้คุณเคนจิทำให้ได้รู้นะ
สุดยอด
ฝากไว้เลยครับกับกิวทันครับผม
โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราวันนี้มาที่ร้านเขาแล้วแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์รับฟรีทันทีครับเครื่องดื่ม homemade ginger soda ฟรี1แก้วไปเลย
ต่อหนึ่งท่านนะฮะใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 7 กันยายน 2567 นี้นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับกลับมาในเบรกหน้าฮะมาตามกันต่อครับว่าร้าน KENJI'S LAB เนี่ยมาแล้วต้องสั่งเมนูไหนไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
กลับมาอร่อยกันต่อครับกับช่วงเฮียซ้งตีตายวันนี้พ่อลูกเล่งหงแนะนำอีกหนึ่งร้านอาหารญี่ปุ่น
ตีตาย
homemade ที่อร่อยอร่อยมากครับ
ใช่ครับ
ชื่อว่าร้าน KENJI'S LAB นะครับ
ครับ
เปิดมาถึงวันนี้ 12 ปีละ
ฮะ
อยู่ที่ซอยทองหล่อนะครับเลี้ยวขวาเข้ามาซอยทารารม2ร้านก็เปิดทุกวันอังคารถึงศุกร์นะครับเวลา 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม
ครับ
เสาร์กับอาทิตย์เปิดบริการ 2 รอบ
ครับ
รอบเช้า 11 โมงครึ่งถึง
ครับ
3 โมงรอบเย็น 5 โมงถึง 4 ทุ่มครึ่งหยุดทุกวันจันทร์
ก่อนที่จะไปหาของดีๆอร่อยๆนะฮะนี่ก็ต้องมีโปรดีๆมาฝากทุกท่านครับ
ครับผม
Princess Wellness Center สาขาทาวน์อินทาวน์ครับนิกมีคอร์สมาแจกให้สำหรับผู้โชคดี 10 ท่านรอติดตามท้ายเบรกนี้นะจ๊ะ
และถ้ามาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูนี้มากินให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย
กับเมนูเซียทูน่าพอนสึนั่นเองครับผ
นี่เลยครับเป็นส่วนชูโทโร่นะฮะนำมา
ม
burn ไฟครับแล้วก็ทานคู่กับซอสพอนสึ
ด้านในนี่ยังมีความเป็นปลาดิบอยู่นิดหน่อย ลงตัวมาก
คืออยากจะบอกว่า combination ของจานนี้มันดีมากๆนะ
ลงตัวมาก
คือทานไปแล้วรู้สึกไม่เลี่ยนรู้สึกทานได้เรื่อยๆ
ครับ คำว่าพอนสึของร้านเขาเนี่ยไม่ใช่แบบเป็นพอนสึที่ไปซื้อตามร้านทั่วไปแล้วก็มาเทแล้วก็มากินไม่ใช่นะ
เปรี้ยวจัด เปรี้ยวจัดอย่างนั้นไม่ใช่
เขาต้องเอาซอสพอนสึเนี่ยมาปรุงรสตามสูตรของเชฟเคนจิทุกเมนูทุกซอสเกิดจากการคิดค้นของเชฟนั่นเอง
อ๋อโอ้ยชื่อเด็ด
ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับถ้ามาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูเซียทูน่าพอนสึมากินให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตายและนอกจากนี้นะครับสำหรับน้องๆหนูๆฮะที่ชอบทานเมนไทโกะนะฮะที่นี่ก็มีเช่นเดียวกันครับเป็นเมนไทโกะสปาเกตตี
โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการบอกว่ามาจากรายการกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์นะครับรับฟรีทันทีครับเครื่องดื่ม homemade ginger soda 1 แก้วต่อ 1 ท่านไปเลยนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 7 กันยายน 2567 ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับ Princess Wellness Center สาขาทาวน์อินทาวน์ครับผู้ให้บริการด้านความงามกว่า 30 ปีครับกับโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายด้วย oxygen therapy ครับสำหรับผู้โชคดี 10 ท่านแรกครับทดลองใช้ฟรีไปเลยนะฮะจองคอร์สหรือสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ LINE แอดครับ @aroundtheworld ครับหรือสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ก็ได้นะครับสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 นี้นะครับ
และก็ต้องขอขอบคุณครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับมีทั้งแบบสูตร original และขิงผง 100% ไม่มีน้ำตาลครับสามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟ Shopee Lazada ครับ search ไปเลยครับ Herbal House _official ครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดครับ @HerbalHouse TikTok Search Herbal House ครับผมอร่อยขนาดนี้พ่อลูกเล่งหงขอมอบป้ายการันตีความอร่อยร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย เมนูหลากหลายอาหารคุณภาพดี ทางรายการเนี่ยก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะฮะ และถ้าเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่ที่ไหน อย่าลืมเข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับ